สวัสดีครับ พบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ เป็นหน้าที่ของเรือยนต์พรปรีชารุ่งทรัพย์นะครับ ออกพละกำลังแล้วนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ อยู่ใต้สะพานป่าโมกเลยนะครับนี่ กำลังดึงเจ้าโป๊ะสินค้านะครับ ผม เป็นน้ำตาลนะฮะ ค่อนข้างที่จะ บินเออไม่ใช่ค่อนข้างที่จะหนักนะครับโอ้ออกแรงแล้วนะครับ พี่ได้ออกแรงแล้วนะครับนี่สุดยอด สุดยอดเลยนะครับ นี่เรือยนต์พรปรีชารุ่งทรัพย์นะครับ ผม ไม่ต้องห่วง ว่าด้วยเรื่องของพละกำลังนะครับโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรือลำนี้สุดยอดนะครับ เดินเครื่องเต็มข้อนะครับ แน่นอนนะครับผมไม่ โอ้โหเป็นไงครับ นี่นี่ นี่ครับผมโอ้โหเป็นไงครับควันตั้งๆนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดเลยครับกำลังดึงเจ้าโป๊ะสินค้านะครับ ซึ่งเป็นน้ำตาลนะครับผ่านใต้สะพานนะครับโอ้โห สุดยอด บอกเลยสุดยอดครับ เร่งควันตั้งๆนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมขอซูม นี่สุดยอดครับผม ครับ โอ้โห ตอนของหนักออกตัวก็แบบนี้ครับต้องใช้พละกำลัง หน่อยหนึ่งนะครับ นี่ พละกำลัง นะครับนี่ พละกำลังก็เริ่ม เรือยนต์พรปรีชารุ่งทรัพย์นะครับวันนี้ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับนี่ดึงเจ้าโป๊ะสินค้านะครับโอ้โหเป็น อะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับนี่ดึงโป๊ะสินค้านะครับจำนวนสี่โป๊ะ หนักๆเต็มเต็มน้ำออกเดินทางแล้วนะครับ โอ้โหสุดยอด เสียงของเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทุกกระบอกสูบได้ทำงานเต็มพิกัดนะครับเทอร์โบแดงแจ๋แน่นอนเปล่าไม่รู้ครับ นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับไหลแล้วครับ เริ่มไหลแล้วครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ไลฟ์ถ้าเกิดได้รับชมคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์มาทักทายกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าไม่มีพวกพี่ๆเรือโยงเรือลากจูงนะครับ ผมก็ไม่มาถึงวันนี้ได้แน่นอนนะครับขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับพี่ นะครับเริ่มไหลแล้วนะครับ เริ่มไหลแล้วก็บันเทิงครับยิงกันยาวๆนะครับ ทวน หมอที่มียาวแน่นอนนะครับ ถือว่าวันนี้นะครับได้มาส่งทีมงานเรือโยง พรปรีชารุ่งทรัพย์ออกเดินทางนะครับ สำหรับท่าตรงนี้ถ่ายได้ก็หมดแล้วเหลืออีกลำหนึ่งนะครับคือเรือยนต์พอทรัพย์ภาคภูมินะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายทันหรือเปล่านะครับ ไปแบบฉิวๆเลยนะครับ